มาตรวจโควิดนั่น ตึกน้อยๆนั่น เทสจ้ะ บัตรเหลือง ตรวจแล้วกลับบ้านได้ เดิน2 นาที ท่าเรือจ้ะ พูนท่าเรือข้างหลัง ตรงนั้นเป็นท่าเรือ ตรงนี้เป็นหม่องเช็คอิน แล้วก็ตรวจโควิดนี่บล็อกน้อยๆนี่ บล็อกน้อยๆเช็คอิน ตรวจโควิดกัน <laughs> พอดีได้รับ ข้อความจากโรงเรียนนะจ๊ะ โรงเรียนที่ไปเรียนอ่ะ เขาให้ไปตรวจ ครั้งแรก ครั้งแรกที่ตรวจโควิด นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นสถานีตำรวจน้อย หรือว่าตม.นะจ๊ะ ตม.ตรวจคนเข้าเมืองนี่รถตำรวจ รถตำรวจ เดิน2 นาทีก็ฮอดบ้าน แต่ว่า บ่เคยตรวจ เพราะว่าส่วนมากคนรอบตัวเฮาก็เจ้าตรวจมาแล้ว ก็เจ้าบ่เป็นเนาะก็เลยเฮาก็เลยบ่ไปตรวจ วันนี้เอได้ข้อความจากโรงเรียน เขาว่าให้ไปตรวจ เพราะว่า คนเพื่อนในห้องอ่ะ สงสัยจะเป็นพวก แขกละมั้ง เพอส่วนมากกลุ่มเดียวกันน่ะ กับที่เออยู่นำกันน่ะสามสี่คนน่ะ บ่ค่อยไปใส่พักเที่ยงกับกินเขาห่อขนมปังไปกินอย่างแบบนี้ ครั้งแรกตรวจโควิด <laughs> ตื่นเต้น เดี๋ยว เพิ่นว่าได้คำตอบภายใน 48 ชั่วโมง ให้เขาไปเช็คในอีเมล จ้ะฮอดบ้านแล้ว นี่บ้านเฮา บ้าน <laughs> ตรวจโควิด โอ้ย ปวดตับ โอเคจ้ะ ค่อยคุยกัน